เอาไปที่สัก
พูดถึงรวมๆก็50 โล น่าสิเกินอยู่
น่าจะเกินเนาะ
เนี่ยครับ
เกินเพราะว่าโตมันใหญ่แล้วนะ
ไปซื้อทำผุนก่อนผุน
50 โล
ตามเทียนี่เขาว่าโอ้ใส่นี่ก็แต่มันขายตามท้องตลาดก็
ลาเอาไปปล่อยพุ่นก็ได้ลูก
บางเทื่อขึ้น
ใส่นี่ประมาณ
หนูยางไปได้นะไปหมองน้ำใสๆเด้อ
ถังสี 20 ลิตรเต็มถังเลยครับ
อ๋อ
20ก็โตโลหนึ่ง
ถัง
23 14
ถังสี20 ลิตร
แม่นเต็มถัง
เต็มถัง อันนี้ว่าแม่นรอบเดียวนะ
ปล่อยปล่อยแล้วลูก
เราใส่วิธีใดเอาครับเนี่ย
เหีย
ใส่แหว่านเอา
แหงมน้ำเนี่ย
แห ห่าวก็
อ๋อ
ลากขึ้นมา
เห็นตาบอกว่างุ้มเอาก็ได้เห็นไหมครับ
งมเอาก็ได้
งม นี่ดีแท้หน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวมาบน งมเราฟังเพราะน้ำมันสิน้อยกว่านี้นะตัวที่จับกิน
ครับ อืม
ไปใกล้ๆพุ่นนี่พุ่นไปใกล้ๆพุ่นไปน้ำใสๆเด้อ
เพราะว่าน้ำโซลาร์เซลล์ก็บ่ได้เอาลงนะเวลาอันนี้ก็ว่าพอกินมัน จับคือจับขึ้นเลย
หน้าหนาวเนาะเนาะตาเนาะ
มันนี่
หลังจากพุ่นแล้ว
ช่วงน้ำแห้งเนาะ
ช่วงน้ำแห้ง
อืม
ก็สิบ่ได้ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงนะ
ยามแห้งเที่ยวน้ำมัน
อืม
ส่งไปก็ได้ลูกไปปล่อยหมองน้ำ
ได้50 กว่าโลอยู่เนาะ
ได้อยู่
ดีตั้ง
1,000 ตัว50 กว่าโลนี่ก็ เหลือหลายเด้เนาะ
เหลือหลายเหลือหลายว่าเหลือ
คุณเดี๋ยวมันจะเข้า
อืม
หลายอยู่
ครับ
บัดนี้ทั้งลูกเพิ่นก็โทรมาเบิ่งว่ากลางคืนลงไปเยี่ยงเบิ่งมันมีบ่
อ่า
เอาก็เห็นอยู่เพราะว่ามันก็เริ่มมัน
เอาฝามันลงหน่อย
มาแย่งมึงก็เห็นมันบ่พ่อ
เห็น
อ๋อ
พอมันถึงแสงไฟตามันแดงๆ
นี่มันลงมาเห็นบ่
อ๋อ
เบิ่งเห็นมาทีมันลงมาเห็นบ่
อืม
ไหวไหม
เฮ้ยให้จะเอาผามันไปลอยถึงทั้ง ต้องเอาผาออกมาก่อน
อยู่ในบ้านหยังพ่อ
บ้านม่วง
บ้านม่วง คุณพ่ออิหยังก่อนครับชื่อ
พ่อประสงค์
คุณพ่อประสงค์เนาะ กับคุณแม่
เสียบ
แม่เสี่ยม แม่นบ่ครับ
เอาอันสตางค์นะ
โอ้ยเห็นมันกวนเลยเสี่ยวอยู่
บ่ได้ยิน
อ๋อ
สตางค์ปล่อย
ถาม
แม่เทียม
เห็นบ่เห็นบ่ฮะ
แม่เทียมเนาะครับ
แม่เสียม
แม่เสียมมา
อืม ครับ คุณพ่อสวัสดีเด้อครับสวัสดีครับ
อ้าวดี
คุณแม่สวัสดีแล้ว
คนลำบานเขาเลยซื้อเขาเอิ้นเล่นเขาเอิ้นแต่ยายจ๋า
<laughs>
นี่ลูกหลานนะเอิ้น
อันนี้ขึ้นอำเภอหยังครับพ่อ
แม่จ๋า
ฮะ
ขึ้นอำเภอหยังครับเนี่ยมองนี่
โน่นอะไร
โนนนารายณ์
โนนนารายณ์
หุ่น
พูดแล้วหลังจาก มีนา
อื
เมษาจังแหง
ม ครับ
เมษามันก็ถอนลงเป็นเหลืออยู่แต่ในแอ่ง
ขอบพวกมัน
เลิงกระทะ
อืม ครับ เพราะว่าไอ้มีเขามีโซลาร์เซลล์เติมเนาะ
เออเติมไว้
มี
มีน้ำบาดาลเติมนี่ครับทุกท่านครับ
ไม่จังก็สร้าง
เอาไปยังใกล้แท้วะ
ไม่สร้างเขา
วัตถุโต้ได้
เดี๋ยวเออ
เบิ่งมันเหลือบ่ในกล่องตัวนี้มึงดี
อืมเออ
ลูกก็มีนะ
โอ้ยนี่ปีนี้นี่ถ้ามันใหญ่สมบูรณ์ดีอีหลีอันนี้ถ้ามันได้หัวอาหาร
ลาเอาไปปล่อยพุ่นไหมลูกมองนี่มันคุ้นแฮงลาเอาไป
พูดแล้วออกไป
โอ้น้ำใสๆ
พุ่นมองให้ใส่ลูก
โอ้ป่าอยู่นี่ละ
มีแต่หลานชายเห็นไหม
อ่า
มีแต่ร้านใส่
เป็นไร
นั่นล่ะได้เวียก
เสร็จแล้วครับทุกท่านครับนู่นบ่อบาดาลอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ
มันก็ออกมา
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวนี่รู้มัน
ครับ ขอบคุณนะครับ แม่ครับคุณตาครับ
พอแล้วขึ้นมาบัดนี้
มาลูกมา
สวัสดีนะครับ
มันจะคุณ